เอาคอมมาซ่อมร้านประจำครับผม ครับขอโทษนะครับ
สวัสดีครับ น้องทำอะไรครับ
อยากให้ดูอาการโน้ตบุ๊กให้หน่อยครับ
แป๊บนึงนะครับ โอ้อาการเนี้ยไม่น่าจะเกินเย็นน่าจะเสร็จเดี๋ยวไงพี่โทรหานะ
อ๋อได้ครับ
พี่โทรแจ้งอีกทีอ่ะเดี๋ยวจดเบอร์ให้พี่หน่อย
อ๋อได้ได้
ดูก่อนได้นะคะ น้องคะน้องคะ
ครับครับผม ครับผม
สนใจมือถือรุ่นไหนสอบถามพี่ได้นะ
ตอนนี้ยังโอเคอยู่ครับ
โอเคไม่เป็นไรจ้าแต่ถ้าน้องจะซื้อจะขายมือถือไงอย่าลืมพี่นะ
อ๋อได้ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าตังค์หาย พี่ครับพี่ครับช่วยผมด้วยพี่กระเป๋าตังค์ผมหายพี่
ครับผมอ่ะพอดีมีลูกค้านำส่งมาพอดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอตรวจสอบนิดหนึ่งว่าใช่ของลูกค้าหรือเปล่านะครับ ใช่นะครับนี่ของลูกค้านะครับ
ครับ
ครับผม
โอ้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมในกรณีที่ลูกค้าทำทรัพย์สินสูญหายนะครับหรือมีเหตุฉุกเฉินสามารถแจ้งได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น G นะครับผมหรืออีกทางนึงก็คือสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ครับ
เบอร์นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เออดีนะยังเจอเป๋าตังค์ ไหนๆคอมก็ยังไม่เสร็จ เดินเล่นต่ออีกหน่อยแล้วกัน อืมพี่ครับ องค์นี้เท่าไหร่เหรอพี่
น้องเคยเล่นเท่าไหร่อ่ะ
500ได้ไหมพี่
ปล่อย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 
โอเคครับพี่ขอบคุณครับรับโอนไหมพี่
รับครับ
อ๋อครับผม
พี่อยู่มือถือแป๊บนึง
อ๋อได้ได้
A few moments later.
กินพิซซ่าหน่อยแล้วกันวันนี้
พิซซ่าคอมพานีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดอะพิซซ่าคอมพานีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอ๊ะหน้าคุ้นๆนะครับวันนี้เราเจอกันหรือยังครับเนี่ย
ไม่นะคะพี่ หนูไม่เคยเจอพี่นะคะพี่จำผิดคนหรือเปล่าคะ
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมขอสั่งเป็นหน้านิวยอร์กพิซซ่าครับผม
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับน้องคอมซ่อมเสร็จแล้วนะครับ
อ๋อเครื่องซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้อง
อ๋อได้ได้ครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเอาเลยครับ ครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นสั่งกลับบ้านแทนครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ครับขอบคุณครับ